Container Showcase รีวิว ชอบก็จัดประหยัดทำไม รุ่นถูกที่สุดในประเทศไทย การันตี ราคา วัสดุคุณภาพ สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้ที่เตรียมจัดส่งที่อุบลราชธานีทั้งสองตู้นะครับ เป็นตู้รุ่นประหยัดที่ทางลูกค้าสั่งผลิตไว้ เป็นโมเดลที่ขายดี รุ่นขายดี รุ่นยอดนิยม แล้วก็ราคาถูก สามารถนำไปดัดแปลงต่อได้ รายละเอียดของตัวตู้ใบนี้มีอะไรกันบ้าง ผมพามาชมไปพร้อมกันเลยครับ ตู้ทั้งสองใบนี้จะเหมือนกันนะครับ ผมพามาชมที่ตู้ใบแรกดีกว่าครับ ขนาดนะครับ ความกว้างของตู้นะครับ จะกว้างอยู่ที่ สามจุดศูนย์ศูนย์ เมตร นี่คือด้านกว้างครับ ยาวอยู่ที่ หกจุดศูนย์ศูนย์ เมตร สูง สองเมตรแปดสิบ โครงสร้างทั้งหมดเป็นเหล็กซิงค์ถูกพ่นทับด้วยสี powder coat นะครับ เพื่อกันสนิม เหล็กซิงค์ก็ปลอดสนิมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สี powder coat เป็นสีขาวครับ ตัวตู้มีรางระบายน้ำแล้วก็หูหิ้วสำหรับยกและเคลื่อนย้าย ตัวตู้ขนาดความกว้าง สามจุดศูนย์ศูนย์ เมตร ยาว หกจุดศูนย์ศูนย์ เมตร สูง สองเมตรแปดสิบ วัสดุทุกอย่างนะครับที่ใช้ประกอบตู้เป็นของใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกชิ้น รุ่นประหยัดตัวนี้นะครับจะมี หนึ่ง ประตู สอง หน้าต่าง ตัวผนังก่อนนะครับ ผนังจะเป็นแผ่นฉนวนสำเร็จรูป ไอโซวอล ซึ่งลักษณะของแผ่นจะเป็นแผ่นเหล็กเคลือบสีด้านใน แผ่นเหล็กเคลือบสีด้านนอก และตรงกลางจะเป็นโฟมขาว โฟมตัวนี้เรียกว่าโฟมโพลีสไตรีนโฟม คุณสมบัติคือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้ เรานำมาใช้เป็นผนังของตู้ใบนี้ครับ ซึ่งตู้นะครับจะมีฟิล์มเคลือบทั้งภายในภายนอกให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้สามารถแกะออกได้นะครับ ที่เห็นเป็นรอยๆนี่นะครับ เพื่อกันรอยภายนอกนะครับ แล้วก็เก็บความสวยงาม ส่วนตัวหลังคาและฝ้านะครับ จะเป็นเมทัลชีทสองชั้น และจะมีฉนวนกันความร้อนเป็นฉนวนใยแก้วอยู่ตรงกลาง ดังนั้นจะเป็นหลังคาสองชั้น พร้อมกันรั่วกันซึมกันเสียง แล้วก็ลดความร้อนได้เป็นอย่างดีครับ และนั่นคือส่วนประกอบของตัวฉนวนกันความร้อนทั้งผนังและหลังคาครับ ด้านหน้าครับอย่างตู้แบบที่หนึ่งใบนี้นะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปทั้งสองใบเหมือนกันนะครับ จะมีประตูบานเปิดนะครับ เป็นระบบล็อกสองชั้นนะครับ พร้อมกุญแจให้คำว่าล็อกสองชั้นคืออะไรครับ เพื่อป้องกันนะครับ นี่คือล็อกชั้นแรกออกมานะครับ อย่างที่เห็นหูมา แล้วก็ล็อกชั้นสองนะครับ คือด้านบนครับ อ่า นี่ดีดออกมานะครับ นะฮะ จะเป็นการล็อกสองชั้น เพื่อความปลอดภัยนะครับ มีประตูบานเปิดให้หนึ่งบาน หน้าต่างครับ จะเป็นบานเลื่อนสลับพร้อมเหล็กดัดให้หนึ่งชุด อยู่ด้านหกเมตรตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ด้าน สามจุดศูนย์ เมตร จะมีหน้าต่างบานเลื่อนสลับพร้อมเหล็กดัดตรงนี้ให้อีกหนึ่งชุดครับ นี่คือด้าน สามจุดศูนย์ เมตร ส่วนด้านหลังครับที่เป็นด้าน หกจุดศูนย์ เมตร ตัวนี้จะเป็นด้านทึบของตัวตู้นะครับ ตัวนี้ทั้งหมดเลย และจะมีฟิล์มให้เรียบร้อยทั้งภายในภายนอกนะครับ กันรอย ส่วนด้าน สาม เมตร ฝั่งถ้าหันหน้าเข้าตู้ด้านนี้จะอยู่ด้านขวามือก็จะเป็นด้านทึบเหมือนกันนะครับ นี่คือรายละเอียดภายนอกของตัวตู้ทั้งหมด มีส่วนกันความร้อนทั้งผนังหลังคา มีระบบระบายน้ำจาก หลังคาลงสู่คานและลงสู่พื้นนะครับ ตัวนี้ ก็เป็น หนึ่ง ประตู สอง หน้าต่าง สเปคปกติจะเป็นประมาณนี้แต่สามารถสลับได้ครับ แต่ความต้องการของลูกค้าส่วนมากนิยมสั่งซื้อจะเป็นแบบนี้ก็คือ หนึ่ง หน้าต่างด้านหน้า แล้วก็ หนึ่ง หน้าต่างด้านซ้ายมือครับ อันนี้คือรายละเอียดภายนอกทั้งหมด มาดูรายละเอียดภายในกันต่อครับ ถึงบอกว่าทำไมเป็นรุ่นประหยัดครับ ตัวนี้นะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นก่อน ประตูทางเข้ามานะครับ นี่คือประตูทางเข้า แล้วก็จะมีหน้าต่างครับ หน้าต่างบานเลื่อนสลับ อันนี้มีให้ สอง ชุดอยู่แล้วนะครับ สามารถล็อกเลื่อนได้สลับได้พร้อมเหล็กดัดนะฮะ ด้านนี้ หนึ่ง ชุด ด้านไกล หนึ่ง ชุด พื้นครับ พื้นโครงสร้างเนี่ยจะเป็นเหล็กซิงค์ปลอดสนิมนะครับ แล้วก็ถูกปูทับด้วยสมาร์ทบอร์ดหนา สิบแปด มิล อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในภาพตัวนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลย แล้วก็สามารถที่จะไปปูพื้นเพิ่มเติมนะครับ อย่างลูกค้าบางท่านว่าอยากเอาตัวนี้เป็นรุ่นประหยัดไปปูพื้นเพิ่มเติมนะครับ และรุ่นนี้ไม่มีระบบไฟฟ้า ไปเดินระบบไฟฟ้าเพิ่มเติมได้ครับ ก็คือปูพื้นเดินระบบไฟฟ้าก็จบรายละเอียดทั้งหมดของตัวตู้ชุดนี้นะครับ แล้วก็ผนังครับอย่างที่ผมแจ้งไปเป็นฉนวนกันความร้อน ให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนหลังคาครับเป็นฉนวนกันความร้อนตัวฝ้าเป็นแผ่นเหล็ก ซิงค์เคลือบสี แล้วก็มีฉนวนอยู่ด้านบน แล้วก็มีหลังคาหนึ่งชั้นอยู่ด้านบนนะครับ นี่คือรายละเอียดภายในของตัวตู้นะครับ กว้าง สาม เมตร ยาว หก เมตร สูง สองเมตรแปดสิบ ใบนี้ครับ พื้นก็จะประมาณนี้ครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะฮะ ปูพื้นกระเบื้องยางลายไม้อะไรเพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับรุ่นประหยัดแล้วก็เดินไฟต่อได้อีกทีครับ แต่นี่คือรุ่นประหยัดสามารถนำไปเก็บของได้เป็น store ได้เป็นออฟฟิศได้ครับ ตัวนี้คือเรามีให้พร้อมทั้งหมดแล้ว ก็สามารถนำไปดัดแปลงต่อได้เลยนะครับ เพราะตัวตู้มีฉนวนกันความร้อน ทุกอย่างให้ครบหมดแล้วครับ นี่คือรายละเอียด หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ตัวนี้โปรโมชั่นอยู่นะครับ สามารถสอบถามได้ที่ฝ่ายขายนะครับ เป็นตู้ใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สั่งประกอบภายในไม่เกิน เจ็ด วันนะครับ ได้สินค้าทันทีครับ ก็หากท่านลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท Assign Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมครับในหน้าแรกของ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม ยังไงผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับ ขอขอบคุณคุณลูกค้าสำหรับการสั่งซื้อตู้ สอง ใบนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชม ตู้สำนักงาน บ้านสำเร็จรูป ออฟฟิศ store ห้องเก็บของ เก็บสินค้า รุ่นประหยัดชอบก็จัดครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ